สวัสดีครับ ยามแลงวันอาทิตย์ ที่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกหกเด้อครับพี่น้อง อยู่กับผมช่องกวานกวยสุเล่น กวานกวยสุเล่น Channel เด้อครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับมื้อนี้ผมสิ พาเพื่อนๆมาเบิ่งว่า อัปเดตว่า จากการที่ผม ได้ปลูกพืชไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว มันมีพืชต้นใดในที่ ที่ใหญ่ที่ให้ผลผลิตแล้วมีพืชอีกอย่างในที่ผมได้ ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมา ช่วงหลังนี้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่ห้าไร่นะครับตั้งอยู่ที่หมู่ห้าบ้านสะกวนตำบลบุรุษี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แปลงนี้ผม เฮ็ดเกษตรอินทรีย์แล้วครับ เมื่อก่อนนี่แถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดเกษตรเชิงเดียว เชิงเดียวนะครับเดี๋ยวใส่เบิ่ง ครับเป็นทุ่งนาสิครับเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง ผมมีหยังเลยเฮ็ดแล้วก็แล้วครับเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว พอดีผมเองก็ได้มาบุกเบิก ที่ดินแปลงนี่ครับมาซื้อต่อเขาเจ้านะครับ ก็เลยได้ มาเปลี่ยนแนวคิดใหม่เฮ็ดไอ้คันนาเป็น คันนาทองคำเด้อครับ เฮ็ดแบบเกษตรกิจพอเพียงเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ที่ผมได้เฮ็ดไว้แล้ว แล้วมันใหญ่ขึ้นขนาดใดมันใดครับได้ผลผลิตอย่างนี้ เดี๋ยวจะเริ่มต้นจาก ทางพุ่นเลยครับปากทางเลย ตามมาครับ พาไปเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรพื้นที่ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ นี่ครับเฮ็ดบ้านทรงโมเดิร์น งบประมาณหมดก็รอ รอปีหน้าแล้วครับได้เฮ็ดต่อ เฮ็ดได้ซ้ำนี้แหละครับ โดยบ้านหลังนี้ก็ใส่หลังคาปิงปอง เนื้อพี่น้องซื้อบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอก แต่ของเพิ่นดี นั่นแหละถึงบอก นี่หลังคาปิงปองนะครับหนาหกเส้น บ้านนี้บ่ต้องมีฝ้าด้วยครับ ต้องใส่ฝ้าครับ แบบนี้แหละครับฝ้าในตัว ฝ้าในตัว ครับมีฝ้าในตัวเลยครับ อันนี้ก็ใส่ ไอ้ รีกันนกไว้ก่อนครับนกสิเขาไปอยู่ ครับ อันนี้ก็หลังคาก็หมดไป รวมทุกอย่างก็สองแสน สองแสนสี่ครับ ค่าแห้งครับตกไปสามหมื่นกว่าบาทครับค่าติดตั้งค่า อีหยังนี่รวมแล้วสองแสนสี่เพราะหลังคา เห็นว่าเบิ่งอีหยังเกิดขึ้นนำเนี่ยครับ หาหกปีที่ผ่านมา ต้นแค่นี่ครับนี่ต้นแค่นี่ก็ปลูกไป สี่ปีห้าปีแล้วครับ ปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงของ ต้นผักหวานครับ ผักหวานครับ หวานเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ ปลูกเม็ดนะครับอาศัยเม็ดอย่างเดียว ปลูกยากแค่ ผักหวาน อันนี้ก็นำดอกไม้ครับอันนี้ปลูกหลังหลังจากต้นผักหวานครับห่างกันปีสองปีครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ครับ ต้นผักหวานเลยพี่น้อง มันตายไปรอบนึงแล้วครับ ข้อห้ามเลยที่ผมบอกให้ ถ้ามัน ถ้ามันใหญ่เราอย่าไปเห็นหยังมันครับปล่อยมันไปก่อน ผมผมนี่กำลังฟื้นกำลังใหญ่นี่ผมไปเด็ดไอตอนหน้าฝนเนี่ยผมไปรูดใบมันออกเลยครับ ผมไปรูดแตงใบมันออกกะว่า เสียให้มันแตกยอด หน้าฝน สิกินยอดผักหวานหน้าฝนมันโมเมน พอพอมันปงขึ้นมานี่ยอดมันสิ เหี่ยวตายไปเลยครับแล้วก็มันสิตายมาเป็นแนวนี้เลยนี่ แขนงนี่แหละครับนี่ นี่ครับ ตายมาเป็นสีเลยที่ปกติต้นมันสูงประมาณเกือบ เมตรห้าสิบแล้วครับเนี่ยผมหลุดใบหมดต้นนั้นนะพ่อม ต้นฟังผุนพองครับผมก็หลุดด้วยกัน ตายขึ้นมาไหมครับ สำคัญถ้ามันตายเราเฮาอย่าไปตัดต้นมันทิ้งครับ อย่าไปตัดต้นมันทิ้ง เป็นอย่างถึงบอกว่าอย่าไปตัดต้นมันทิ้งครับมันสิแตกขึ้นมาปงขึ้นมาไหมครับ มาเบิ้งอยู่ตรงนี้ครับ ผมตัดต้น ตัดต้นมันทิ้งนะครับต้นที่มันตายไป บ่ปงเลยครับ รับสนิทเลยบ่มีขึ้นมาเลย หายไปเลยครับ ในกลีบเมฆ มีอยู่ตายอยู่ประมาณสามต้นนี่ที่ผมเห็ดหลุดอยาก อยากลองเบิ่งว่าเออถ้าเฮาให้มันออกยอดหน้าฝน แล้วสิเป็นยังไงผลออกมาคือ แตกยอด ใบเหี่ยวตายเฉาทั้งต้นครับ อันนี้ก็ผลผลิตออกมาแล้วครับหลังจากที่ ได้ปลูกหลังจากนี่ไป สามปีครับพวกนี้ สามปีครับที่ปลูกนี่ก็น้ำ อันนี้ก็ เขียวเสวยครับ ติดแนวบ่ติดแนวพี่น้องไอ้ดอกดอกหลายโหดแต่บ่ติดบันได ร่วง นี่ตรงนี้ครับโดยอาศัยน้ำนี่ครับ ช่วงนี้ก็บ่ท่านมี บ่ได้ท่านได้ตั้งแทงน้ำด้วยครับพี่น้อง บ่ท่านมีงบประมาณคือถ้าปีหน้าเลยถึงได้วางระบบน้ำให้หมด มาเบิ่งฟังทางนี้ครับตัวนี้ก็ปลูกขึ้นไหมปลูกแซมขึ้นไหม เมื่อวันเดือน เดือนนี้แหละครับเดือนวันที่ห้าที่หกมีนาที่ผ่านมาครับต้นที่ผมซื้อ จากงานเกษตรด้วยครับ จากของแท้ว่าแท้ก็บ่ฮู้กัน มะยงชิด งานเกษตรมะยงชิดครับนี่ งานเกษตรมะยงชิด ปลูกไว้หน้าบ้าน จากถูกตามตำราบ่บุ เบิ่ง ตาม YouTube ว่าปลูกหยังไม้มงคลหน้าบ้านเพิ่นก็ปลูกอันนี้ก็ทับทิมนะครับ ทับทิม ทับทิมฝั่งนี้ก็ปลูกไม้ปลูกต้นมะกรูดนะครับเพิ่นว่าให้ปลูก ทางทิศ ตะวันหยังวะทิศตะวัน ตะวันตกเฉียงเหนือครับนี่นี่บ้านบ้านอยู่ทางนี้เพิ่นว่าให้ปลูกตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านก็เลยมาปลูกไว้สองต้นครับ นี่ก็ต้นเพลียงฟ้า มาจาก อาจารย์เขียวบ้านโน่นสำล้านบ้านหญ้าค่าคุ้มโน่นสำล้าน นี่ก็ผักหวานรุ่นเดียวกันครับอันนี้ก็ตายกันครับไปลูดคือกัน นึกว่าสิบรอดครับในต้นผักหวานต้นนี้ นี่ ปลูกยากแท้เด้อพี่น้อง นี่ก็ผักหวานครับ อันนี้ อันนี้ปลูกไม้ครับแถวนี้ อันนี้ก็ปลูกมาสี่ห้าปีแล้วครับ กินมาท่านครับชะอมนี่เป็นพืชพี่เลี้ยงของผักหวานด้วยกันครับ ย่ำผักหวานย่ำต้นแค่ใหญ่นี่ เฮาก็สิตัดต้นแค่ทิ้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับรุ่นเดียวกันครับที่ใหญ่แล้ว ที่ว่าได้เห็นยังเขาเลยนี่บ่ได้รูดใบครับ ถ้ารูดคือสิบ่รอดด้วยกัน ชะอมฝั่งนี้ ปลูกคาไว้ครับพี่น้อง ปลูกทุกอย่างเลยคิด อยากกินยังก็ปลูก บ่มีหลักการครับ ว่าเขาจะต้องปลูก อันนี้ก็ตายครับนี่ บ่รอดสอนสี่ต้นนี่ตายหมดครับ ฉลาดเกินเพิ่นว่าฉลาดเกิน อยากกิน อันนี้ก็ปลูกหาไว้สั่นเลยครับเห็นพื้นที่มันว่างก็เลยเอาขนามาลง เพิ่นว่าปลูกขนานานี้จะได้กินบ่แดดหอดวันนี้เราลองเบิ่งครับเอาแสลนค้างไว้เบิ่ง ครับ ฝั่งนี้ก็ ไอ ตายบ่โน่นนี่เนาะ บ่ตายครับ ลิ้นฟ้าเตี้ยครับนี่สามต้นปลูกไว้ตั้งแต่ โดนแล้วครับ สี่ห้าปีได้กินเราได้ให้ผลผลิตแล้วครับ อันนี้ก็ปลูกเสริมด้วยพี่น้องปลูกไม้ งานเกษตรของหันเนี่ยงานเกษตรหามี หามีหน้าอยู่ ราชมงคลสุรินทร์ก็เลยซื้อมาลงไว้แซมไว้ เพราะว่าต้นตรงนี้ตายหมดว่ามีผักหวาน ตะไคร้ตะกี้ก็ปลูก เต็มนี่แหละครับตะไคร้ปลูกเต็มนี่แหละ ว่ามีมองสิขาย ข้างทางกันนะพูดกันครับข้างทางเขามานี่ตะไคร้เต็มหมดแถวนี้ ว่ามีมองสิขายว่าแม่นหัวกันค้าก็เลย ตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งหมดแล้วตะไคร้ครับเดี๋ยวจะหามาปลูกที่มีไหมครับ ปลูกไม้ตะไคร้ แถวนี้ก็คือกันครับหลุดตายหมดผักหวานพี่น้องเลย อันนี้ปลูกเสริมไหมกะว่าจะเป็นแนวต้นผักหวาน คิดอยากปลูกยังก็ปลูกครับที่เป็นกินได้นะพี่น้องไม่ต้องไปคิดอย่างไร ไม่ต้องวางแผนว่าสิปลูก อันนั้นแนวนั้นแนวนี้ ให้เป็นสัดส่วนผมก็ปลูกหาไปทันแหละมองได้ที่พื้นที่ว่าง อันนี้นำดอกไม้สีทองเลยพี่น้อง อันนี้ก็รุ่นเดียวกันแล้วครับนี่ ทุกต้นที่ผมลูดมันกำลังแตกไหม อย่าไปหาเห็ดเลยครับพี่น้อง มัน ผมจะส่วนมากผมจะปลูกคูมันมันจะมี ต้นชะอมด้วยครับพี่น้องเนี่ยชะอม ต้นแค่ ปลูกคู่กันเวลาต้นแค่ใหญ่ หลายก็ตัดต้นแค่ทิ้งมันจะเอา ให้มันอาศัยต้นชะอมพอเขา ติดเกาะลากันได้ก็ให้เขาอาศัยต้นชะอม ในการหากินเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ ต้นไผ่อีรุ่นหรือไผ่อีนุ่น เพราะว่าตะกี้มันอยู่ดินมันลึก มันเอาดินมาถมไหมต้องขุดขึ้นมาปลูกไหมครับ ผักอีนูนผักอีรุ่น เอ็นผักอีนูนผักอีรุ่นนี่แหละครับ ผักสาบนี่แหละครับ อันนี้ผมปลูกไหมครับ ขึ้นมา โหลดบ่โหลดตัวนี้นี่กำลังแตกครับ เอาเอามันขึ้นมาไหมเพราะว่าเอาดินมาลงไว้มันต่ำ ครับกำลังแตก อีนูน มะม่วงจักรพรรดิอันนี้ก็โครงการก็สิขุดไปพุ่นเลยครับ คล้องใส่ไก่น้อยๆยามมีเวลา ยามมีแห้งเฮ็ดไว้สร้างไว้ พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนวันใดลงมือนี่แดดบ่ค่อยออก พอได้ขุดได้ ขุดไปนี่แล้วครับนี่ขุดออก นี่อันนี้ก็กวางเม็ดห้าสิบครับ เม็ดหนึ่งเอาไว้ เลี้ยงปลาหมอ ปลาหมอแล้วเอาเสลนขังไว้ก่อนเอาแยงผักขังไว้แล้วก็ พอ พอน้ำน้ำนาพอมันใหญ่เขาจับออกปุ๊บ ก็ใส่ปล่อยใส่ปลาธรรมชาติที่อยู่ท้องนาให้เขาลงมาอาศัยในในบ่อนี่ครับ พอปกติมันมีบ่อปุ๊บ ปลามันหาทางลงสระใหญ่บ่ได้ครับสระใหญ่ผมอยู่พี่ มันสูงผมปิดไว้หมดปลามันก็สิหาทางไปบ่ได้มันก็สิ มาขอน อยู่ตายตามแจตามขอบนี่ครับมันสิไปทางพุ่นบางอันนี้ได้ก็นี้ไปพุ่นตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง หนีไปพุ่นอันนี้ผมก็สิ อันนี้ก็ขุดแล้วแล้วครับ ขุดสองมือแล้วตัวนี้ อันนี้ไว้สิ เฮ็ดเลี้ยง แหนแดงครับแหนแดงตัวนี้ ก็หาลีมาออมไว้คือกันกันไว้ ให้เป็นอาหารปลานิ่นครับ โครงการนี้คิดไว้ นี่กำลังเริ่มใหม่แถวนี้ครับ นี่ก็เริ่มใหม่หมดครับที่ปลูกอยู่หิมสระนี่ นี่ โครงการใหม่ เฮ็ดหา เฮ็ดไปอยาก คิดอยากปลูกยังปลูก ขอบสระนี่ครับ โอ้ยหอดพุ่น นี่ก็สระใหญ่ครับอาศัยน้ำจากโซลาร์เซลล์ดึงลงเปิดไว้ตลอด สระใหญ่ แนวนี้มีแต่ต้นผักหวานแล้วครับพี่น้อง นี่มันใหญ่หน้าเขาท่านเกาะ ตัวนี้ใหญ่แล้วครับผักหวาน ใหญ่แล้วเริ่ม หวานครับ นี่ก็ต้นชะอม ปูต้นชะอม โดย โดยที่เราไม่ต้องหดน้ำครับเพราะว่าอาศัยน้ำ น้ำสายนี่ครับอันนี้ผมสูบขึ้นไปต้องพุ่นครับ อันนี้ก็ผักสีดา ได้กินผลผลิตแล้วครับ อันนี้ก็ นี่ผักหวานครับ อันนี้ ลงเม็ดด้วยครับออกออกหน่วยไปแล้วครับนี่ออกดอกออกหน่วยแล้วนี่ มีหน่วยแล้ว ใส่ให้ออกหน่วยมันนี่แหละครับเอาแบ่ง ญาติพี่น้อง เราปลูกยาก ยอมเราปลูกยากเลยครับเรียนรู้ผิดถูกมา หลายรอบกัน หมดต้นผักหวานได้เป็นร้อยร้อยร้อยต้นนี่กันแล้วครับปลูกแล้วตายปลูกแล้วตาย กลัวสิปลูกใดก็ โอเคครับ นี่ก็